สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับครูปู
และครูออยค่ะ
ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่มีชื่อว่า
การคัดแยกขยะค่ะนักเรียน เอ๊ะครูปูได้กลิ่นอะไรไหมคะเหม็นๆค่ะครูปู
กินอะไรอ่ะโอ้โหกินขยะเต็มเลยเหม็นมากเลยค่ะ
โหดูสิ เยอะมากเลยครูปูเรามีวิธีการยังไงดีคะครูปู
ถ้าเราขยะเยอะอย่างนี้นะคะก่อนทิ้งเราต้องมีการคัดแยกขยะนะคะ เราจะคัดแยกยังไงถ้านั้นเราไปดูคลิปวิดีโอการคัดแยกขยะกันก่อนนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
การคัดแยกขยะแบ่งออกเป็น 4 ประเภทดังนี้ 1. ขยะเศษอาหาร คือขยะที่มาจากธรรมชาติหรือสิ่งมีชีวิต ย่อยสลายเน่าเสียง่าย เช่น เศษอาหาร ผัก ผลไม้ เนื้อสัตว์ บรรจุภัณฑ์จากธรรมชาติ ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังสีเขียว เพื่อจะนำไปทำปุ๋ยหมัก 2. ขยะนำกลับมาใช้ได้ใหม่ ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปของบรรจุภัณฑ์ หรือวัสดุที่มีสัญลักษณ์รีไซเคิล เช่น ขวดพลาสติก ขวดแก้ว กระป๋อง กระดาษ เศษเหล็ก ท่อ PVC ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังสีเหลือง เพื่อจะถูกนำไปรีไซเคิล และนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ใหม่ 3. ขยะนำกลับมาใช้ไม่ได้ ขยะประเภทนี้ต้องใช้เวลานานในการย่อยสลาย เช่น โฟม ฟลอยด์ ถุงพลาสติก ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังสีน้ำเงิน เพื่อจะถูกนำไปฝังกลบรอการย่อยสลาย แต่ละชนิดจะใช้เวลาในการย่อยสลายแตกต่างกันไป ซึ่งโฟมไม่สามารถย่อยสลายได้ จึงควรหลีกเลี่ยงในการนำมาใช้งาน 4. ขยะพิษ คือขยะที่มีสารพิษ เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม ไม่ควรนำมารวมกับขยะชนิดอื่นโดยเด็ดขาด เช่น หลอดไฟ แบตเตอรี่ ถ่านไฟฉาย ยาฆ่าแมลง ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังสีแดง เพื่อจะนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี หากนำขยะพิษไปรวมกับขยะประเภทอื่น ในขั้นตอนของการกำจัดอาจทำให้สารพิษภายในแพร่กระจายสู่อากาศหรือแหล่งน้ำใกล้เคียง หากสูดดมหรือสัมผัสอาจทำให้เป็นอันตรายถึงชีวิตได้ เช่น ถ่านไฟฉายหรือแบตเตอรี่แห้ง จะมีส่วนผสมของแคดเมียม เมื่อร่างกายรับเข้าไปจะส่งผลกระทบต่อระบบหายใจ ไตอักเสบ ไตวาย คำถามชวนคิด หากเราซื้ออาหารที่บรรจุในกล่องโฟมแล้วรับประทานไม่หมด จะมีวิธีการแยกประเภทอย่างไร วิธีการที่ถูกต้องนั้น คือนำเศษอาหารเททิ้งใส่ถังสีเขียว กล่องโฟมทิ้งใส่ถังสีน้ำเงิน ส่วนช้อนพลาสติกทิ้งใส่ถังสีเหลือง เมื่อทราบวิธีการแยกประเภทของขยะแล้ว ก็ควรจะนำไปปฏิบัติ เพื่อความปลอดภัยในชีวิต เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม และเพื่อโลกของเรา
เป็นไงกันบ้างคะหลังจากที่ไปรับชมคลิปวิดีโอกันแล้วนะคะ เอ๊ะ หลังจากคลิปวิดีโอแล้วนะคะนักเรียนรู้ไหมคะว่าขยะของเรานี่นะคะมีกี่ประเภทกันนะคะครูออย
มีทั้งหมด 4 ประเภทนะคะ
เรามาดูประเภทที่หนึ่งกันก่อนนะคะประเภทที่หนึ่งคือขยะเปียกนะคะขยะเปียกมีอะไรบ้างนะคะก็พวกใบไม้เศษอาหารพวกนี้นะคะขยะเปียกนะคะสามารถนำกลับไปเป็นปุ๋ยหรืออะไรพวกนี้ได้ด้วยนะคะต่อไปชนิดที่สองนะคะเป็นขยะทั่วไปขยะทั่วไปมีอะไรนะคะขยะทั่วไปก็พวกถุงพลาสติกหรือพวกเศษกระดาษพวกนี้นะคะเป็นขยะทั่วไปค่ะต่อไปนะคะชนิดที่สามขยะอะไรคะครูออย
ชนิดที่ 3 นะคะก็คือขยะรีไซเคิลค่ะ ก็จะเป็นพวกขวดน้ำขวดแก้วค่ะ ชนิดที่ 4 นะคะก็จะเป็นขยะอันตรายนะคะ อย่างเช่นกระป๋องสีถ่านไฟฉายหรือว่าหลอดไฟพวกนี้นะคะคุณครู
นักเรียนรู้จักประเภทของขยะแล้วนะคะอย่าลืมนะคะ ก่อนทิ้งขยะนะคะเราต้องแยกขยะให้ถูกประเภทถูกถังนะคะเพื่อง่ายต่อการจัดเก็บนะคะ
ใช่ค่ะ ก่อนจบกิจกรรมคุณครูมีใบงานให้นักเรียนทำทั้งหมด 3 ใบงานนะคะ ใบงานที่ 1 2 และ 3 นะคะ อย่าลืมถ่ายคลิปถ่ายรูปมาให้คุณครูและเพื่อนๆในห้องดูกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้ครูปูและครูออยไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ